สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนในช่วงระหว่างเดือนกรกฎาคมสิงหาแล้วก็กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราจะดูคร่าวๆใน สาม เดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เดี๋ยวเราเราไปลงรายละเอียด นะคะใน ดูดวงรายปักษ์นั่นเองนะคะ ทีนี้เราลองไปดูว่าสำหรับการสถานการณ์เป็นยังไงนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์ คอมเมนต์ใน Channel ด้วยนะคะ เอาล่ะ สถานการณ์โดยภาพรวมคืออะไรเอ่ย สถานการณ์ในช่วงนี้ Page of Wands นะคะ มีใครที่ กำลังที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือเปล่านะคะ ในส่วนของชาวมิถุนเองนะ Page of Wands การที่อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ การ จบจากสิ่งหนึ่งไปยังอีกสิ่งหนึ่งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่าว่าผลกระทบ <coughs> มีอะไรบ้างกับความสัมพันธ์นี้ แปดถ้วย การที่คิดจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เพราะว่ามันอาจจะ มาจากการที่ได้มีระยะห่างจากใครบางคนนะ หรือว่าการที่อาจจะ เดินจากไปของใครบางคนนั่นเองนะคะ การที่ต้องห่างกัน การที่ ความสัมพันธ์อาจจะมีการพักเบรกหรือจบลงนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนั่นเองนะ การจากไปของใครบางคน อันเนื่องมาจากการที่อยากจะ มีความรู้สึกว่าอยากจะเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นนะคะ อยากที่จะเป็น ไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงิน นะ ต่อไปเราลองไปดูในส่วนของสาเหตุ ของความสัมพันธ์ของสถานการณ์ในครั้งนี้นะคะ อะไรเป็นสาเหตุสำคัญ Judgment นะคะ การ ปลดปล่อยนะคะ ต้องการที่จะปลดปล่อย ตัวเองออกไป นะคะ อืม เพราะอันเนื่องจากว่าในความสัมพันธ์นี้นะคะ แปดถ้วยจริงๆก็คือ อยากที่จะ <coughs> มันเหมือนเป็นการมีมันมีความเครียดเนาะ มีความรู้สึกว่า เสียใจนะคะ หรือว่ามันคิดมากอยู่ตลอดเวลาเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะ การที่แบบมันไม่ค่อยมีความสุขนะ นะคะ สิ่งที่เราต้องการก็คือ การเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองนะคะ ก็เลยมีการตัดสินใจ ของคนในความสัมพันธ์นี้นะคะ มีคนที่ เดินออกไปนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมาถึงจุด ที่คิดว่า อาจจะไม่ใช่ที่จะอยู่ตรงนี้นั่นเองก็เลยเลือกที่จะเดินจากไป นะคะอาจจะมีคนในความสัมพันธ์นี้ที่มีในเรื่องของตัวเลือกเข้ามานะคะมีการแบบ ยังเปิด เปิดใจ ที่จะรับความสัมพันธ์อื่นๆเข้ามาด้วยหรือว่ายังมีการ คบหาพูดคุยนะคะกับคนอื่นก็เลยถึงเวลาที่แบบว่าโอเคอยากจะปลดปล่อย ตัวเองออกมาจาก ความอึดอัดนะหรือว่าพันธนาการอะไรต่างๆนั่นเองทีนี้เราลองไปดูว่าส่วนของ อดีตเป็นยังไงบ้างนะคะอดีต ของความสัมพันธ์สถานการณ์นี้เป็นยังไงเอ่ย ในส่วนของอดีต สี่เหรียญ นะคะ อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะคะการ การกักความสัมพันธ์นะคะการที่ในอดีตเนี่ย คือยังไม่ยอมปลดปล่อยจากความสัมพันธ์นี้เนาะมันมีในเรื่องของบางทีปัญหาความหวาดระแวงความหึงหวงในความสัมพันธ์นะคะมันอาจจะเป็นการสะสม มาอย่างยาวนานนั่นเองนะพอมาเมื่อถึงเวลาถึงจุดจุดหนึ่ง แล้ว มันก็เหมือนกับการที่ต้อง มันมัน ความอดทนอาจจะขาดหายไปนะคะก็เลยก็เลยเลือกที่จะเดินออกมานั่นเองนะคะบางทีอาจจะเกี่ยวข้องกับความจริงบางอย่างที่มันปรากฏขึ้นมาด้วยก็ได้นะและทำให้เกิดความหึงหวงก็เลยแบบเลือกที่จะเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้นั่นเอง นะมีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ สี่เหรียญบ้างนะคะ Judgment นะก็ อาจจะมีในเรื่องของความจริงปรากฏนั่นแหละนะคะอย่างที่บอกเป็นไพ่ที่ออกมา ยืนยันนะคะว่าอาจจะ ถึงเวลาแล้ว นะที่จะต้องออกมาจากความสัมพันธ์ที่อาจจะหนึ่งมันดูคลุมเครือดูไม่ชัดเจนหรือเราเป็นยังเป็นตัวเลือกในความสัมพันธ์นะคะ เขาเก็บเราไว้เป็นตัวเลือกหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะมีคนที่คิดอย่างนี้ในความสัมพันธ์นั่นเอง ต่อไปนะคะลองไปดูว่าแล้ว สถานการณ์ ในปัจจุบันเป็นยังไงนะคะปัจจุบัน สำหรับชาวราศี มิถุน นะคะสิบ เหรียญ นะคะในส่วนของสิบเหรียญนะอาจจะมีคนแบบ โอเคกลับไปอยู่กับครอบครัวนะคะคิดในเรื่องของความมั่นคง นะคะคิดในเรื่องของอนาคตอันยาวไกลมากขึ้นนะคะอะไรคือสิบเหรียญ นะคะ มีคนที่อาจจะ คิดอยากจะเลือกระหว่างสองเส้นทางนะคะเลือกระหว่างสองอย่างสองสิ่ง มันมีการที่อาจจะแอบรอคอย อยู่ในนี้ด้วยนะคะอาจจะรอคอย ข่าวคราวนะคะรอคอยการติดต่อ นะคะอาจจะคิดถึง การกลับมารวมตัว การกลับมา พบปะ พูดคุยกันอีกครั้ง โดยเฉพาะคนที่เป็นครอบครัวกันนะ การที่ใครบางคนเดินห่างออกไปก็ เหมือน ใจก็เหมือนยังตัดไม่ได้นะ ยังสองจิตสองใจยังลังเลนะคะ ยังมีการรอคอยที่อยากจะอย่างน้อยได้ ข้อความจากเขาหรือว่าข่าวคราวนะ ในช่วงนี้เป็นอย่างไร ต่อไปเราลองไปดูนะคะ แล้วจะเกิดอะไรต่อ จะเกิดอะไร ขึ้นอีกในอนาคต สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ King of Wands นะ เราเห็นคนที่เอ่อยังมีการสืบส่องอยู่นั่นเองนะคะ คนที่ยังสืบส่องยังอยากรู้ความเป็นไป นะของชีวิต ซึ่งกันและกันอยู่นะคะ King of Wands หนึ่งเหรียญ หก ดาบนะคะ แล้วก็หกถ้วย ยังคงนึกถึงเรื่องราวในอดีตนะ นึกถึงเรื่องราวในอดีตที่เคยจากมาแล้วนะคะ มีการที่แบบ อยากที่จะขอโอกาสหรือมีการอยากที่จะให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่า ในความที่มันเหมือนการห่างเหินกันไปตรงจุดนี้ บางคนอาจจะอยากที่จะ move on นะคะ แต่ว่ามันยังมีภาพความทรงจำเก่าๆนะคะ ที่มันยัง ยังลืมเลือนไม่ได้นะ ยังอยากที่จะ มีการกลับมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยแบบโอเคไหนลองไป ดูเรื่องราวของเขาซิ ไปดูเรื่องราวของกันและกันนะคะ อาจจะในโลกโซเชียลหรืออะไรก็ตามนะคะ มันเป็นเรื่องราวของคนเก่าๆ ความรักครั้งเก่านั่นเอง ต่อไปนะเราลองไปดูว่า พลังงานต่อสถานการณ์นี้นะคะ มีพลังงานอะไรที่เข้ามามีอิทธิพลบ้าง ต่อสถานการณ์นี้ Temperance นะคะ พยายามที่จะ ปรับเปลี่ยนนะคะ หรือว่าปรับ balance ปรับความเข้าใจนะ ในส่วนของความหมายของ Temperance มีอะไรที่ อาจจะมีการอยากที่จะพูดคุยปรับความเข้าใจหรือการที่อยากที่จะ กลับมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่า <coughs> ในส่วนของตรงนั้นเนี่ยนะ มันอาจจะเป็นในเรื่องของความต้องการนะคะ แต่จริงๆแล้วก็คือเรายังเห็นภาพของคนที่ ดูเหมือนยังนิ่งๆเฉยๆนะคะ ดูเหมือนแบบเป็นลักษณะของ คนที่อาจจะมีอีโก้เนาะ หรือคนที่เป็นลักษณะที่ ต่างคนต่างก็ยังนิ่งๆกันอยู่ ดูเชิงกันอยู่นะคะ ต่างคนต่างไปสนใจในเรื่องราวของตัวเอง พยายามที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความคิดถึงกันไหม มีความคิดถึง แต่มันเหมือนยังไม่ค่อยได้ แสดงออกนะคะ ยังไม่ค่อยได้ take action อะไรมากนักกับสถานการณ์ในตรงนี้นั่นเอง ต่อไปแล้วเราลองไปดูนะคะว่าแล้วมัน มีผลกระทบอะไรไหม จาก เหตุการณ์ตรงนี้นะคะ Page of Swords ก็เลยได้แบบเหมือนเป็นการ ได้แต่ส่องดูเนาะอยากจะกลับมาอยากจะมีความปรับความเข้าใจแต่ว่ายังมีอีโก้ก็เลยแบบเหมือนยังเป็นลักษณะของ อคนที่ ยังมีความดื้ออยู่นะยังมีความดื้อแล้วก็ยัง ยังมีกำแพงอะไรบางอย่าง นะคะแต่ในใจนั้นรู้สึก ดีรู้สึกยังมีความรักอยู่นะคะ อยากที่จะมอบความรักนี้ให้นะ รวมไปถึงว่านะคะ ในช่วงนี้อาจจะมี คนอื่นเข้ามามอบ นะคะในเรื่องของความรักความสนใจ ให้กับเราด้วยนะคะมันเหมือนมีความ มีลักษณะของคนที่อาจจะมา fall in love มาตกหลุมรักเราแล้วก็ มาแสดงความรัก ต่อเรานั่นเอง ต่อไปเราลองไปดูนะคะว่าแล้ว ตัวชาวมิถุนเองเนี่ยนะคะรู้สึกวิตกกังวลอะไรนะคะ หรือมีความคาดหวัง อะไรกับความสัมพันธ์นี้เอ่ย วิตกกังวลหรือความคาดหวังนะคะในความสัมพันธ์นี้ The Emperor นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของ เรามีความรู้สึกว่า เราอยากที่จะเป็นตัวของตัวเองเนาะเราอยากที่จะมีความ มั่นคงทางจิตใจ นะคะ รวมถึง เราเห็นเขามีความมีอีโก้เนี่ยนะเรา เราก็รู้สึกไม่ค่อยแน่ใจในตัวเขาเหมือนกัน นะคะ ที่ยังมีอีโก้อยู่สำหรับความสัมพันธ์นี้นะมันอาจจะมาจากการที่มีความโกรธอยู่ นะยังมีความโกรธในสถานการณ์ที่ผ่านมานะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่า เราต้อง เราต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองนะ นะคะเราต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง แต่ว่ามันยังมีความต้องการยังมีความคิดถึงกันอยู่นั่นเองนะคะยังมีความรักอยู่ นะคะสิ่งที่อยู่ในใจก็คือความรัก แต่ มันมีความความโกรธความแค้นความ ความรู้สึกว่า มีอะไรบางอย่างที่ยังปิดกั้นอยู่นะคะในเรื่องของอารมณ์นั่นเองความรู้สึกเก่าๆที่มันแบบ พอนึกถึงเหตุการณ์ตรงนั้นแล้วก็ ยังโกรธยังโมโหอยู่นะ ต่อไปเราลองไปดูในส่วนของ outcome นะคะตกลงว่า ผลลัพธ์ใน สถานการณ์ความสัมพันธ์ในช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างเอ่ยแล้ว ผลลัพธ์ที่ได้คืออะไรเป็น Queen of Pentacles นะคะก็เลย เหมือนกับ โอเคถ้าถ้าจะไม่มีการติดต่อกันนะ ก็ไม่เป็นไรฉันอยู่ได้ นะคะอยู่ได้ด้วยตัวเอง ตัวเองก็ มุ่งเน้นเรื่องการงานการเงินซะดีกว่ามุ่งเน้นในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่การประสบความสำเร็จ นะคะเหมือนกับ ไม่มีคุณฉันก็อยู่ได้ นะคะ จะติดต่อมาก็โอเค แต่ถ้าไม่ติดต่อมาก็ ไม่เป็นไรนะคะ ก็ไม่แคร์ นะคะนี่คือสิ่งที่แสดงออกมานะใน ในภาพลักษณ์นะคะ อืม แต่ก็ออกมาย้ำว่าใจยังตัดไม่ได้หรอกเนาะแต่สิ่งที่แสดงออกมาคือ no สน no care นะคะ แต่ว่ามันยังมีในเรื่องของความรู้สึก นะคะความรู้สึกที่ยังยังตัดไม่ขาด ความรู้สึกในใจที่ยังมีอยู่ อาจจะแอบสืบแอบส่องบ้างโดยที่ไม่ให้เขารู้นะคะ โดยที่ ไม่ให้เขา สังเกต นะคะ โอเคเป็นเรื่องของความอีโก้นะนะ มีความอีโก้อยู่ในนี้โอเคต่อไปเราลองไปดูนะคะว่าแล้ว ตัวตนของชาวมิถุนเองในช่วงนี้นะคะคิดยังไงรู้สึกยังไงเกี่ยวกับความรักสถานการณ์ในครั้งนี้ นะคะเดท แปดถ้วย The Moon King of Wands และ The Nine of Swords ถ้าจะดูจากใน ภาพรวมทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะที่ว่ามีคนเดินจากไป นะคะ อาจจะเป็นตัวชาวมิถุนเองนี่แหละนะคะที่แบบว่า จบนะคะเลือกที่จะจบกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะโดยโดยการที่แบบ เลือกที่จะเดินจากไปนะ หรือการเดินจากไปของเขาเนี่ยมันทำให้แบบเหมือนมีความรู้สึกว่ามันจบลงไปแล้วนะคะ ด้วยความห่างเหินด้วยระยะทางต่างๆนะคะตรงนี้ เรามีความรู้สึกว่ามัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ก่อให้เกิดความทุกข์ความเครียดความไม่สบายใจกับเรา นะคะคุณยังรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ กับความสัมพันธ์นี้อยู่พอนึกถึงมานึกขึ้นมาทีไรแล้วก็มีแต่ความเครียดความเศร้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ยัง อดที่จะอยากรู้เรื่องราวชีวิตของเขาไม่ได้นะคะยังคงติดตามหรือว่าอย่างน้อยก็แอบสืบแอบส่องอะไรแบบเนี้ยนะคะแต่ว่ามันยัง มีความหวาดระแวงในเรื่องเก่าๆนะคะความหวาดระแวงความสงสัยความขุ่นมัว ในใจ นะคะบางทีอาจจะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะคะหรือว่าเหตุการณ์อย่างนั้นมันเกิดขึ้นได้ยังไง นั่นเอง นี่ก็คือ ชาวมิถุนนะคะต่อไปเราไปดูตัวตนของเขาคนนั้นบ้าง เขาคนนั้นของชาวมิถุนเขาเป็นยังไงบ้างคะตัวตนความรู้สึกนึกคิดที่มีต่อสถานการณ์ในครั้งนี้นะคะมีต่อความรักความสัมพันธ์หรือมีต่อตัวชาวมิถุนเองเนี่ยเขาคิดยังไงเอ่ย เขาคนนั้นนะคะเขาเป็นยังไงเขาคิดอย่างไรสี่ดาบ เก้าไม้ Seven of Pentacles The High Priestess และ สามไม้นั่นเองนะคะ ในส่วนตัวตนของเขาเนี่ยนะคะเขายังเหมือนอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ ความสัมพันธ์มันก็เลยยังนิ่งเงียบ เพราะว่าเขาเหมือนกับเป็นการ ต้องการที่จะคิดอะไรอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ เงียบๆนิ่งๆของเขา หนึ่งในสาเหตุนั้นก็คือ การเหนื่อยนะคะ ความเหนื่อยกับความสัมพันธ์เนาะ รู้สึกเหนื่อยกับความหึงหวง รู้สึกเหนื่อยกับความที่มีกำแพงในความสัมพันธ์นี้นะคะ การปิดกั้น นะคะ แต่เขายังคง มีความผูกพัน นะยังนึกถึงภาพเหตุการณ์เก่าๆในอดีต สิ่งที่เคยทำร่วมกันมานะคะ สิ่งที่ดีๆต่างๆนะคะ แต่ว่าในความสัมพันธ์เนี้ย นะคะเขาก็ยังมีความรู้สึกว่า มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่หนึ่งอาจจะไม่ชัดเจน สอง มันเหมือนมันมีความลับอะไรบางอย่างอยู่นะคะในความสัมพันธ์นี้ แต่ถ้าถามว่าเขายังรอคอยกับความสัมพันธ์นี้ไหม เขายังเฝ้ารอคอยนะคะ ยังเฝ้ารอคอย อาจจะเป็นรอคอยในเรื่องของการที่จะกลับมา พบกลับมาพูดคุยหรืออะไรก็ตามนะคะ เขายังรอคุณอยู่นะสำหรับเขาคนนั้นเขายังรอชาวมิถุนอยู่นั่นเอง ทีนี้เราลองไปดูนะคะว่า คำแนะนำหรือ บทสรุปปิดท้ายที่ Fairies นะคะจะให้กับชาวมิถุนคืออะไรเอ่ย You desire your desire is within reach นะคะ คุณมีสิ่งที่ต้องการหรือว่าสิ่งที่คุณปรารถนาไหมคะ ถ้ามี ขอให้คุณเชื่อและศรัทธานะคะ Have faith as everything is working in your favor ก็คือขอให้คุณมีความเชื่อและศรัทธาแล้ว คุณจะได้รับสิ่งนั้นนะคะ Your desire is within reach นะคะ คุณจะได้รับในสิ่งนั้นเมื่อคุณเชื่อและศรัทธา ลองถามตัวเองว่า อะไรที่คุณปรารถนาอะไรที่คุณต้องการนะคะ เชื่อและศรัทธาในสิ่งนั้น แล้วคุณจะได้สิ่งนั้นนั่นเอง นี่ก็คือชาวมิถุนนะคะ กับเรื่องราวความรักนะในช่วงของ สาม เดือนนะคะ นี่คือช่องทางในการติดต่อ Nillaya Tarot นะคะ ดูดวงส่วนตัวเข้ามาได้ที่ ไลน์ Better English นะคะ สั่งครีมน้ำหอมเพิ่มเสน่ห์ดึงดูด เข้ามาได้ที่ แอท เค อาร์ ดี หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ดับเบิลยู นะคะ นิลยา Charming Secret Attraction นะ เป็นโลชั่นน้ำหอมที่ช่วยเพิ่มเสน่ห์ดึงดูดให้ความรู้สึกที่ดีๆกับตัวเอง แล้วก็ดึงดูดใครคนนั้นเข้ามาหาคุณนั่นเอง โอเค ขอบคุณสำหรับวันนี้ในการติดตามนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีกับทุกๆเรื่องราว แล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ